โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮาเฮ
บ่ายซ่าฮาเฮ
วู้
ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมหยองลูกหยีตลกหน้าตาดีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับท่าน
รายการของเรานะครับ on air สดนะครับสามารถรับชมได้ถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกนะครับพอใจ Channel นะครับเบาใจทีวีเพลินใจทีวีแล้วก็เย็นใจทีวีนะครับหรือคุณผู้ชมสามารถรับชมทางออนไลน์ได้นะครับ www.pojaichannel.com ครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ ครับผม
อีก 2 วันครับพี่หยองครับ
ครับ
ก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับใครที่เป็นลูกๆนะฮะก็ควรที่จะกตัญญูนะครับก็ไปเยี่ยมไปเยือนคุณแม่บ้าง
โอ้ ฮะ แสดงความรักกับแม่นะครับ
ครับผมปีที่แล้วต๋องชวนชื่นก็ไปมาครับพี่หยองครับ
โอ้ไปหาแม่มา
ไปหาแม่ไปอยู่กับแม่2 วันนะฮะแม่ก็ทำกับข้าวอร่อยอร่อยพูดคุยกันนะฮะ
ฮะ
พอวันสุดท้ายก็จะเดินทางกลับนะครับคุณแม่ก็เดินก็มาส่งที่รถด้วย
ฮะ โอ้
ระหว่างที่ถอยรถกลับบ้านนะออกมากลับกรุงเทพเนี่ยคุณแม่นี่ร้องกรี๊ดเลยครับ
ฮะ ลองคิดเอาสร้อยแม่มา
ไม่ใช่ครับ
ทำไม
ถอยรถเหยียบเท้าแม่เข้า อารมณ์ซุ่มซ่ามครับผม
<laughs> แม่ผมก็ว่าจะไปหาแม่แต่ไม่ได้ไปครับ
อ่ะทำไมพี่
แม่มาหาเสียก่อนฮะ
เอา แม่คิดถึงก่อนนะเนี่ย แสดงว่าเรายุ่งมาก
<laughs> เอาไปกันพอหอมปากหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเราไปช่วงแรกนี้เราไปฮาไปกับแก๊กซ่า
ครับผม ฮา
ฮาเฮ
เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับ
ละครับ แหม
กลับเข้าสู่ช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮาเฮของเราเนี่ยฮะแก๊กแรกเป็นไงครับพี่หยองครับ
แก๊กแรกมันเป็นเรื่องของเรื่องชู้ๆรักๆกิ๊กกิ๊กกักกัก
กิ๊กกิ๊กกักกัก
แล้วเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมีนะบาปกรรมมันมีจริง
อ้าวธรรมดา
ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็ต้องควรทำดีไว้เราต้องซื่อสัตย์มีความรักก็ต้องรักซื่อรักกันซื่อสัตย์ต่อกัน
ถูก ครับผม
แต่มาดูแก๊กนี้นะฮะว่าเขามีชู้มีกิ๊กกันยังไง
ไปดูกันครับ
เราไปดูเรื่องนี้กันก่อนครับ
ผัวเมียต้องดูแลกันให้ดีเดี๋ยวจะเหมือนคนข้างบ้านผม
ก็ต้องดู อืม
ผัวเมียแต่งงานกันซื้อบ้านสองชั้นอยู่แต่ก็ไม่มีความสุขเพราะปากชาวบ้าน
ปากใครอ่ะ
เอ้าชาวบ้านลือกันเนี่ยบอกกับผู้ชายว่าเมียคุณมีชู้
โอ้นี่สำคัญนะพวกเนี้ย
พูดกันทุกวันทุกวันผัวก็ไม่เชื่อเพราะยังไม่เคยเห็นกับตา
โอ้
วางแผนจับผิดเมีย
เยี่ยม
บอกเมียว่าจะไปต่างจังหวัด3 วันเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าขับรถออกไปเลย
อุ้ยเนียนเนี่ยเนียนเนียน
พอผัวออกไปเมียโทรเรียกชู้มาจริงๆมาถึงชู้ขึ้นชั้น2เลยไม่รู้ว่าผัวเขาแอบดูอยู่
โอ้โห อื
ผัวก็ตามขึ้นไปติดๆไปเคาะประตูห้องพอเมียเปิดหาใหญ่เลยบอกมาแล้วเธอเอาชู้ซ่อนไว้ไหนเธอมีชู้ใช่ไหมหาทั่วห้องไม่มีใคร
ม
เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ชะโงกหน้าไปดูมีผู้ชายยืนอยู่
ไอ้ยานั่นแน่แน่
ด้วยความโกรธยกตู้เสื้อผ้าทั้งใบใช่ไหม ทุ่มลงไปข้างล่างโดนคนข้างล่างตายคาที่เลย
โอ้โห
แต่ตัวเองก็ไม่รอดตายเหมือนกัน
อ๋อเป็นไรอะนะ
หัวใจวายไง
โห
โกรธขนาดนั้นนะเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
อืม
ว่าตายตกกลางคืนมีผี3 ตัวคุยกัน
มันคุยว่าไงอะ
ตัวแรกถามว่าคุณเป็นอะไรตาย ก็ตอบว่าผมหัวใจวายตายจับได้ว่าเมียมีชู้
โอ้
แล้วก็หันไปถามตัวนั้นแล้วคุณเป็นอะไรตาย
ไอ้นั่นตอบมาว่า
ผมอยู่ในตู้เสื้อผ้าเขาเอาตู้ทุ่มลงมาผมเลยตาย
โอ้
แล้วหันไปถามตัวที่3แล้วคุณเป็นอะไรตาย
ไอ้ตัวที่สามตอบว่า
ผมเป็นบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายไม่รู้ใครมันทุ่มตู้ลงมา
เห็นไหมเห็นไหม
เออ อ๋อไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดา
อ้าวมาถึงแก๊งที่สองบ้างนะเขาบอกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะพี่หยองนะ
ใช่
โดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมปีที่แล้ว
น้ำท่วม
น้ำท่วมเนี่ยนะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินนะฮะผู้คนทั่วไปนี่จากบ้านเดี่ยวที่ดีๆเนี่ยหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยถูกน้ำท่วมหนีไปซื้อคอนโดหมดเลย
ฮะ ฮะ โอ้ยเดือดร้อน
เดือดร้อน
เดือด คุณก็พาผมไปทั่วหมดเลย
ไปดูฮะคอนโดนี้จะน่าอยู่หรือเปล่าครับไปดูกันครับ
ฮะ
พูดถึงเพื่อนกันเนี่ยนะ
ฮะ
ผมมีเพื่อนสามคน
เหรอ
เพื่อนสามคนนี่เขารักกันมากเลย
ฮะ
ไอ้ไบไอ้อ๋องไอ้เหียงนี่เขารักกันมากเลย
อ่าฮะ
เขาไปไหนเขาจะไปด้วยกัน
ใช่
แล้วก็นี่ก็มีความคิดว่า ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เนี่ย
จะซื้อคอนโดแบบสูงที่สุดเลยอยู่ชั้น150เลย
โอ
จะได้เห็นวิวทั่วประเทศเลย
้ ดีมาก
ถูกเข้าจริงๆรางวัลที่หนึ่ง
แค่คิดนี่ถูกเลย
ไอ้ไบถูก
เหรอ
โอ้โหแล้วถูกแจ็คพอตด้วย
ดัน
42 ล้าน ไปซื้อเลยคอนโดชั้นที่ 150อยู่
นั่น
พอซื้อเสร็จปั๊บขนข้าวขนของสั่งเข้ามาในห้องแบบพร้อมเลยอะ
พร้อมเลย
คราวนี้จะทำไงเฮ้ยต้องฉลองกัน
ฉลองดิ
พาเพื่อนไอ้ไบพาเพื่อนไปกินร้านลาบ
โอ้
3 คนโอ้โหไปกินกันแบบเพียบเลยไม่ได้กินเหล้าธรรมดากินเหล้าแบบเหล้านอกเลยนะ
3 คน อ่าฮะ โอ้ย
กินกันอิ่มหนำสำราญเมาขาปัดขาแกว่งมาเลยอะ
นั่น
กลับคอนโดจะมาพักผ่อน
ใช่
กลับมาปั๊บเอ้า
ทำไม
ตายแล้ว
ทำไม
คอนโดไฟดับ
ว้าย
ดับทั้งคอนโดเลยอะ
สุดยอดเลยทำไม
ลิฟต์ขึ้นไม่ได้ทำยังไงอะ
เฮ้ย
ไอ้ใบบอกเฮ้ยอย่างนี้ต้องแก้สถานการณ์แล้วว่ะ
แก้แผนการยังไง
อยู่ตรงชั้น150มากว่าจะถึงใช้เวลาทั้งกี่ชั่วโมง
เดินเครียดเลยนะ
เครียดดิ
ใช่
บอกเอานี่เล่านิทานคนละเรื่อง
เออ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ดีมาก
เล่ากันไปคุยกันไปเงี้ย
เออ
ไอ้คนแรกเล่าก่อนเลย
เล่าก่อนเลย
ไอ้ใบเล่าก่อนเลย ไอ้ใบเล่าไป นิทานจบเรื่องถึงชั้นที่50
ว้ายได้เกือบครึ่งทาง
ไอ้อ๋องเล่าบ้าง เล่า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 ถึงชั้นที่100
โอ้หาเกือบถึงแล้ว
นี่บอกอ้าวนี่ชั้นที่100เหลือ50ชั้นเองไอ้เหียงไอ้เหียงเล่าบ้างไอ้เหียงเล่าบ้าง
ไอ้เหียง
ไอ้เหียงบอกไม่อยากเล่าว่ะ เล่าแล้วจะหนาว
อ๋อเรื่องเขาน่ากลัวเหรอ
น่ากลัวอะไรอ่ะ
ทำไม
บอกกูลืมกุญแจห้องไว้ที่ร้านลาบ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะไปกินกันร้านลาบมา
นะ นะเหลือเกินจริงๆนะฮะ
คนมันชอบเนาะ
มาดูเรื่องสุดท้ายของเรานี่เรื่องของลูกๆแม่ๆพ่อๆนี่แหละฮะ
ครับผม
เขาบอกมีลูกสาว3 คน แต่งงานพร้อมกัน
เขาบอกเขา
พ่อเนี่ย <laughs> พ่อเป็นคนรักลูกสาว
เขาบอกมีลูกชายขอให้ได้บวชมีลูกสาวขอให้ได้แต่งงาน
ใช่ เหมือนพ่อเหมือนแม่ผมอะ
เป็นไง
ลูกนี่แย่งกันเลี้ยง
โอ้เหรอ
มีลูกสาวผมมีลูกผู้ชายมีลูกสาว2 คนแย่งกันเลี้ยง
ก็ดีดิพี่
อีกคนจะให้ไปอยู่เชียงใหม่อีกคนจะให้ไปอยู่ระยอง
ก็ดีดิพี่แย่งกันเลี้ยง
ไม่ใช่ไอ้คนอยู่เชียงใหม่จะให้ไปอยู่ระยองไอ้คนอยู่ระยองจะให้ไปอยู่เชียงใหม่
ยังไงอ่ะ แย่งกันเลี้ยงอ่ะไปดูเรื่องนี้กันครับ
เอาไปดูเรื่องนี้ครับ
แหมนี่พี่วันก่อนผมไปงานแต่งงานมา
อืม
เพื่อน ลูกสาวนี่3 คนนะโชคดีมากแต่งงานพร้อมกัน3
อืม
คนเลย
อ๋อ
นี่แล้วเพื่อนมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมขำมากเลยนะ พอเข้าห้องหอวันแรกปั๊บเลยนะความที่มันเป็นห่วงลูกสาวอ่ะ
ยังไง อืม
แอบไปฟังตามห้องลูกสาวแต่ละห้องเลยนะ
นะ
พอเข้าห้องหอปุ๊บนะมันไปฟังห้องลูกคนแรกเลยเสียงดังจากในห้องอ้อย อ้อยอ้อยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเดินไปห้องที่สอง เสียงดังอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
มันก็บอกเอ้ยไม่สนใจเดินไปห้องที่สาม
<laughs> อ่า อืม
เสียงเงียบกริบเลย
อืม
ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นวะ
แล้วพอถึงตอนเช้าปุ๊บเนี่ยก็เรียกลูกสาว3 คนมาคุยก็ถามว่านี่หนูเมื่อคืนเนี่ยหนูร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ะหนูเป็นอะไรลูกพ่อก็หนูครั้งแรกหนูก็ต้องเจ็บเป็นของธรรมดาแหละพ่อ
อืม อืมอืม
แล้วคนที่สองแล้วลูกเห็นร้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกเป็นอะไร
อืม
อ้าวหนูมีความสุขหนูก็ร้องไปอย่างนั้นแหละครับคุณพ่อ
อืม
คนที่สามเลยแล้วหนูเราเป็นอะไรลูก
เออ
เมื่อคืนเสียงเงียบเชียบเลยไม่ได้ยินเสียงเราเลย
นั่นน่ะดิ
คนที่สามเลยตอบเลยก็พ่อสอนหนูไม่ใช่เหรอคะเวลามีอะไรอยู่ในปากน่ะห้ามพูด
ว่า
สงสัยจะป้อนในขนมเปี๊ยกกันอยู่
โอ้โห
เขาต้องอย่างนี้มันต้องมีรู้จัก
นะฮะ ก่อนจะพักเบรกกันช่วงนี้นะฮะก็ดีใจกับแก้วพงประยูรด้วยนะครับที่จะคืนนี้ถ้าผ่านรัสเซียนี้ไปได้นะพี่
ฮะ มีโอกาสได้ถึงเหรียญทองแน่นอนเลย
ได้ชิงเหรียญทองแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ไทยก็มี3เหรียญอยู่ในกำมือแล้ว
ครับผม
แต่จริงๆแล้วถ้า โอลิมปิกครั้งหน้านะครับ
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าจุบรรจุกีฬาประเภทนี้เข้าไปนะไทยจะได้ไม่ต่ำกว่า10เหรียญได้เกือบทุกรุ่นนะ
โอ้แสดงว่ากีฬาประเภทนี้เนี่ยไทยถนัดมาก
ถนัดมากครับ
กีฬาประเภทไหนครับ
เฟี้ยงมือถือข้ามกำแพงฮะ
ครับผมเพราะเครื่องหนึ่งต้อง 2-3 แสนจะบ้าเหรอ คนละกีฬากันพี่อันนั้นไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราไปพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันให้สดชื่นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับแจกซ่าฮาเฮ
เฮ้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับ
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการของเรานะครับช่วงแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่าฮาเฮ ท่านผู้ชมที่เคารพครับบอกซ้ำย้ำเตือนกันสักนิดนะครับท่านที่จะโชว์เข้ามาเล่นเกมนะฮะโทร
ครับ ฮะ
02 อย่างเดียวนะครับ
ครับผม
เบอร์ที่มี8กั้นเนี่ยอย่าโทรนะครับเพราะเป็นเบอร์ขายเจนี่ฟู้ด
นะฮะ ครับผม
ถ้าจะซื้อจะสั่งเจนี่ฟู้ดในช่วงเวลาของเราก็เบอร์นี่แหละครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปชมกติกาของเราครับในช่วงแจกซ่าฮาเฮไปเลยครับ
มาเลยครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้าย และจะเปิดใบแรกให้กับคุณผู้ชม ให้คุณทายว่าในป้ายแผ่นต่อไปจะเป็นตัวเลขที่มากกว่า หรือน้อยกว่า หากตอบถูกทั้ง 3 แผ่นป้าย คุณจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และในแผ่นป้ายทั้ง 4 ใบจะมีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่องมูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด 1,000 บาท และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับ
เอาละ
คุณผู้ชมครับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะมืออยู่ใกล้โทรศัพท์
ใส่ไปเลยฮะ
แล้วก็ปิดเสียงทีวีของท่านด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วกดเข้ามาที่หมายเลข
นะฮะ
026922818 ถึง 9 เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับมาเลยสายแรก
สวัสดีค่ะ
จากจังหวัดไหนชื่ออะไรครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อุ้ยร้อยเอ็ดเนาะซื้ออย่างเนาะจ้า
ร้อยเอ็ด
ชื่อเปรมจ้ะ
น้องเจมส์บ่ครับ
น้องเจมส์เคยโทรมาแล้ว
เปรม
เอ้าแผ่นป้ายแรกหมายเลขนะฮะจะเปิดแผ่นป้ายแรกนะครับเป็น
ค่ะ
หมายเลข
หมายเลข 7
7นะครับน้องเจมส์ได้หมายเลข7เนาะครับแผ่นป้ายต่อไปนะฮะ
มากกว่าหรือน้อยกว่า7ครับน้องเจมส์
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะฮะ
น้อยกว่าขอให้น้อยกว่า 6กล่าว
โอ้โหเป็นหมายเลข6นะครับน้องเจมส์ครับแผ่นป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า6ครับ
อืม น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะฮะ
น้อยกว่าอีกนะครับน้อยกว่าขอให้น้อยกว่าขอให้น้อยกว่าเอาละ
โอ้โห หมายเลข3 ครับ
เอานะฮะ มันเป็นเรื่องของดวงนะครับ
ป้ายสุดท้ายครับน้อยกว่าหรือมากกว่า3ครับ
มากกว่า
น้อยกว่าไหม
มากกว่าค่ะ
มากกว่า3นะครับขอให้มากกว่า3นะครับขอให้มากกว่าปั้ง
มากกว่า เป็น โอ้โหนะฮะ
โชคดีเลยฮะจากร้อยเอ็ดละพยายามหลายวันแล้วนะครับ
ครับผมคุณเจมส์นะฮะน้องเจมส์ครับเปิดแผ่นป้ายของรางวัล4แผ่นป้ายครับแผ่นป้ายอะไรครับ
ไม่แผ่นป้ายที่สองค่ะ
แผ่นป้ายที่2 ครับพี่หยองครับ
แผ่นป้ายที่ 2เป็นอะไรน้องเกมดูอ้าวเป็นเสื้อเลยครับคุณตองเป็นเสื้อ่เลย
โอ้ นี นะฮะก็จะให้น้องเจมส์นะฮะ มี
ให้เลือกให้เลือก
ให้เลือกนะฮะมีแบบแจ็คเก็ตนะฮะของเจนิฟูดนะครับแล้วก็เสื้อสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงครามนะฮะของดียุบบีลัมนะครับหมายเลข27นะครับอยากได้แบบไหนครับผมน้องเจมส์ครับ
เอาแบบสโมสรค่ะ
เอาสโมสรนะฮะ
อ๋อ เป็นเสื้อสโมสรนะฮะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับน้องเจมส์ก็ได้เสื้อไป มาร่วมสนุกได้เลยนะครับที่
เราจะสายต่อไปนะครับโทร 02เท่านั้นนะครับ 0สำหรับ01นั้นเอาไว้สวัสดีครับ
02เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
น้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ฮะ
นครศรีธรรมราชชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยค่ะ
ชื่อคุณน้อยนะครับคุณน้อยเข้าใจ
คุณน้อยนะฮะคุณน้อยทราบกติกาแล้วนะครับ
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะฮะจะได้ไม่ดีเลยนะครับแผ่นป้ายแรกนะฮะคุณน้อยครับดูให้ดีนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นหมายเลข7อีกแล้วครับผม
หมายเลข 7อีกแล้วนะครับ
ได้หมายเลข7นะฮะคุณน้อยป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า7ครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับขอให้น้อยกว่านะครับขอให้น้อยน้อยกว่าอ้าวยังอยู่ที่เดิมนะฮะเอ๊ะเขาสับกันมายังไง
น้อยกว่า คุณน้อยได้หมายเลข6นะฮะแผ่นป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า6ครับ
ฮะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับขอให้มากกว่านะครับ
โอ้
มากกว่าเอามากกว่าจริงๆด้วยเอาละเอาละเป็นเรื่อง
โห เอาละครับแผ่นสุดท้ายครับ
ไม่น่าจะพลาดนะครับวันนี้น่าจะ
มากกว่าหรือน้อยกว่า8ครับคุณน้อย
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับขอให้น้อยกว่าขอให้น้อยกว่าอ้าว
น้อยกว่าเป็น โอ้โห
โอ
เก่งมากค้รับเลือกแผ่นป้ายครับคุณน้อย
วันนี้ไหลแล้วนะฮะ
หมายเลข3ค่ะ
3ครับพี่หยองครับแผ่นป้ายที่ 3 ของรางวัลเป็น
หมายเลข3นะฮะหมายเลข3 เป็นอะไรเอ่ยเป็นอ้าว
โอ้โห นะฮะโอ้โห รางวัลใหญ่ด้วยนะฮะรับเจนิฟูดนะครับมูลค่า 2,200 บาทไปนะฮะขอบคุณมากครับคุณน้อยครับติดต่อหลังไมค์เลยครับชื่อที่อยู่นะครับนี่สนุกสนุกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับสามารถกดมาได้ที่หมายเลข
โอ้ ขอบคุณครับ
02 ของเรานะครับ 6922818 ถึง 9 นะครับร่วมสนุกดีแบบนี้มาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรโทรมาจากที่ไหนครับ
ชื่อพุทธศาสตร์โตจากเวียงจันทร์ครับ
เวียงจันทร์นะครับ
เวียงจันทร์เลยบอกโอ้โห
เอาละ
ซื้อหยังก่อนเจ้าซื้อหยังก่อน
สวัสดี สบายดี
ชื่อ
ซื้อเละ
พุทธศาสตร์
พุทธชาตินะครับ
พุทธชาตินะฮะโซ่มาจากเวียงจันทร์เนาะสบายดีเนาะ พร้อมเล่นเกมแล้วเนาะ
เข้าใจเรื่อง
พร้อม
พร้อมเนาะป้ายแรกนะครับเป็นหมายเลข
พร้อมแล้ว ศูนย์เอาอีกแล้วครับท่าน
0โอ้โหเนี่ยฮะ ต่อไปนะครับ
ต่อไปเป็นมากกว่าครับ
มากกว่าไหมเนาะเป็น
มากกว่ามากกว่าแน่นอนครับเป็นจังไหนอ้าวโอ้ยน้อย
หมายเลข 9 หมายเลขต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า9
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่านะครับ
น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับน้อยกว่าอยู่แล้ว
โอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราว
หมายเลข 3นะครับต่อไปครับแผ่นป้ายสุดท้ายเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
มากกว่าครับ
มากกว่าโอ้ยลำบากใจ
มากกว่าครับเป็นหมายเลข
อ้าว
4โอ้โห วันนี้เล่นเก่งกันทุกคนเลยนะฮะเอ้าคุณพุทธชาติครับ
สามสายไม่มีพลาดเลยนะครับวันนี้
ป้ายรางวัลของรางวัลมีหมายเลข1กับหมายเลข4ครับผม
อันหนึ่งที่
เอาหมายเลขไหนครับ
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลข1นะฮะหมายเลข 1 เป็นโอ้โห
หมายเลขหนึ่งเปิดเลยครับ
นะฮะ เงินรางวัล 1,000 บาทเงินสดนะครับโอ้โหดีใจด้วยกับคุณพุทธชาตินะครับที่โทรมาจากเวียงจันทน์เลยพี่น้องครับโอ้โห
ฮะ
ครับ
ดีใจเลยสบายดีนะครับติดต่อชื่อที่อยู่หลังไมค์ได้เลยนะครับแหมสนุกสนานกันเลยนะฮะอ่ะ
ครับ
โอ้โหอ้าวนี่เดี๋ยวก่อนนะพี่หยองนะช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแจกของรางวัลใหม่ครับสักครู่เดียวคร
ทำไมฮะ สักครู่เดียวครับ
ับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายช่วงแจกซ่าฮาเฮนะพี่หยอง
เอาละครับเข้า เมื่อสักครู่นี้ฮะคุณพุทธชาติจากเวียงจันทร์นะครับ
ครับ
คุณวางสายไปก่อนนะครับกรุณาติดต่อมาหลังจากจบรายการนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานเราส่งไม่ได้นะครับแล้วอีกคนนึงนะครับที่ยังไม่ได้รับรางวัลจากพวกเราก็คือคุณอ้วนจากชลบุรีนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้าไม่ติดต่อภายในอาทิตย์นี้เธอถือว่าคุณ
สละสิทธิ์นะฮะโดนตัดสิทธิ์ไปเพื่อเราจะได้แจกของรางวัลให้กับลูกค้าคนต่อไปนะฮะ
สละสิทธิ์นะครับ เอาเราแจกต่อเลยครับสายแรก
เอาละครับ
ในช่วงที่สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรโทรมาจากที่ไหนครับ
หทัยชนกค่ะกรุงเทพค่ะ
คุณอาไทยชนกนะครับ
กรุงเทพ เข้าใจกติกาดี
ค่ะ
พร้อมนะฮะแผ่นป้ายแรกนะ
ค่ะ
มาแล้วเปิด
ครับเป็นหมายเลข0 นะฮะ
เอาอีกแล้วนะครับมันเมื่อวานนี้ออกยากวันนี้ออกง่ายนะเดี๋ยวดู
0 นะฮะคุณหทัยครับ
ต่อไป
ค่ะมากกว่าค่ะ
มากกว่าอยู่แล้วมากกว่าอยู่แล้วนะครับอ้าว
มากกว่าครับพี่หยองครับ เป็นหมายเลข1 นะฮะ
ใครสับป้ายวันนี้เนี่ยทำไมแจกง่ายจัง
<laughs> หมายเลขต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เลขอะไรนะคะ
เลขหนึ่งครับ
เลข1 ฮะเลข 1
อ๋อมากกว่าค่ะ
มากกว่านะมากกว่าโอ้โหมากกว่าไปนะเอาละคราวนี้
มากกว่า โอ้นะฮะคุณหทัยได้หมายเลข5นะครับมากกว่านะครับแต่แผ่นป้ายสุดท้ายน้อยกว่าหรือมากกว่า5ครับ
เอาละ
อ๋อ มากกว่าหรือมากกว่าห้ามากกว่าค่ะ
มาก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 นะมากขอให้มากขอให้มากขอให้มาก
มากกว่า 5นะฮะขอให้ถูกนะครับ เป็น 6โอ้โห มากกว่านะฮะ
สี่สายไม่พลาดเลยฮะ
เก่งมากเลยเหลือแผ่นป้ายรางวัลนะฮะป้ายสุดท้ายนะฮะ
แผ่นป้ายสุดท้ายเป็นของคุณเลยครับ
เป็นเปิดเลยครับพี่หยองครับ
เป็นเลยนะครับตุ้ม
โอ้โหนะฮะเป็นกาแฟชนิดผงปรุงสำเร็จนะฮะนี่นะครับมูลค่า450
ค่ะ
บาทดีใจด้วยนะฮะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราแจก
ค่ะขอบ
วางสายนะครับ
ต่อ
ค่ะขอบคุณ
ติดต่อชื่อที่อยู่หลังไมค์กับทีมงานได้เลยนะครับ
แจกต่อเลยฮะสับเลยฮะเดี๋ยวผมจะทำป้ายข้างล่างนะฮะ
ครับผม
แจกต่อเลยนะครับ
เอาละครับ นี่นะฮะ เราสับต่อเลยนะครับ คุณผู้ชมนะฮะสามารถร่วมสนุกเล่นเกมกับเราได้โอ้ไป
ไม่ลุก เอาอย่าให้หล่นฮะอย่าให้หล่นฮะ
สลับเอาหล่นเอ๊ะทำไมหล่นเนี่ย
เอาหล่นเอาหล่นหล่นเอาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับเอาละครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข02ของเรานะพี่หยองนะ
ครับ02นะครับ
6922818ถึง9ครับมาแล้วครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ทาริกาค่ะ
โทรจากไหนเอ่ย
โทรจากจังหวัดตรังค่ะ
โอ้จังหวัดตรังนะโห
จังหวัดตรังครับพี่น้องชาวใต้วันนี้ไล่ไส้แล้วนะ
โอ้ยพูดใต้ได้ด้วย
ผมคนใต้
โอ้เอาละครับหมายเลขแรกนะครับเป็นหมายเลข
ตุ้ม เป็นหมายเลข2 ฮะเอาละ
2 นะฮะคุณชาลิกาได้หมายเลข2ครับแผ่นป้ายต่อไปนะฮะ
ดูท่าทาง
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับหมายเลขต่อไปมากกว่าหรือไม่มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ
มากกว่า โอ้โห
ดูเหมือนจะไหลนะครับวันนี้รางวัล
ได้หมายเลข8มากกว่านะครับแผ่นป้ายต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า8ครับชาลิกา
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
ยังไม่มีใครพลาดเลยนะครับ เอ้า
โอ้โห นะฮะขอบคุณมากครับไม่ถูกนะฮะ
ขอบคุณ เป็นเลข9นะครับแม่ไม่ได้นะฮะเราก็จะสับกันอ้าวสับดีๆ
ครับผม สัปดาห์หน้าโทรติดต่อมาใหม่นะครับต่อไปนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะมาอีกแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรโทรจากไหนครับ
ชื่อแม่อ้วนค่ะ
แม่อ้วนโทรจากไหนครับแม่
ชลบุรีจ้ะ
ชน
ชลบุรีนะครับแม่ครับ
แม่อ้วนที่ได้เสื้อไปหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้เสื้อเลยค่ะ
ก็อย่าเพิ่งวางสายนะครับเวลาได้รางวัลแล้วอย่าเพิ่งวางสายนะครับติดต่อหลังไมค์ด้วยนะฮะ
อ๋อ
จ้า
พร้อมนะฮะแม่อ้วนครับ
เดี๋ยวส่งให้ 2อย่างเลยวันนี้ถ้าได้อีก
ค่ะ
เปิดนะฮะแผ่นป้ายแรกครับโอ้โหเป็นหมายเลข8ครับแม่อ้วนครับ
หมาย
ค่ะ
ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า8ครับแม่อ้วน
น้อยค่ะ
น้อยกว่า
น้อยกว่านะครับโอ้โหวันนี้นะฮะเหมือนจะอ้าว
โอ้โห
แม่อ้วนติดต่อหลังไมค์รางวัลครั้งที่แล้วยังไม่ได้ฮะ
ไม่เป็นไรครับแม่อ้วนครับรางวัลที่แล้วนะฮะติดต่อทีมงานหลังไมค์ได้เลยนะครับโอ้โหนี่สนุกสนุกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะฮะรีบกดกันเข้ามาครับร่วมสนุกกับรายการของเราครับนี่ ที่หมายเลข 026922818 ถึง 9 นะครับของรางวัลนะฮะทั้ง4แผ่นป้ายนะครับที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะฮะรับรองได้ครับดูรายการเราคลายเครียดแล้วก็ยังมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะฮะหรือท่านที่สนใจนะครับที่อยากจะอ้าวมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อกาญจนาค่ะ
กาญจนาที่ไหนเนาะ
อ๋อจันทบุรีค่ะ
โอ้การจะโอ้โหโทรมาอีกแล้วนะฮะแฟนรายการของเรานะฮะแผ่น
จันทบุรีอ๋อเป็นแฟนประจำเรานี่เอง
ค่ะ
ป้ายแรกครับคุณกาญจนาจะได้หมายเลข3 นะครับหมายเลข3นะครับ
3ฮะ ต่อไปมาก
มากกว่าค่ะ
กว่านะครับมากกว่าเปิดแล้วครับเป็น8 ฮะ
8 โอ้โหได้หมายเลข 8ครับ
คุณกาญจนานะขอให้โชคดีครับ
มากกว่าหรือน้อยกว่า8ครับแผ่นป้ายต่อไป
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับ
น้อยกว่านะครับขอให้น้อยกว่านะครับน้อยกว่าเอาละ
น้อยกว่า ได้หมายเลข2นะครับ
นี่ อุ้ยทำไมหล่นบ่อยจังน่าจะ
แผ่นป้ายต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า2ครับ
เอา น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าน้อยกว่า2เลยฮะโกเขาแสดงว่ากลัวกับดัก
น้อยกว่า2 เหรอฮะ พอดูนะครับ
น้อยกว่านะครับน้อยกว่านะครับ
เป็น
น้อยเป็น 6กระโด
โอ้โห นะฮะพลาดไปนะฮะคุณกาญจนาครับไม่เป็นไร
คุณกาญจนาคิดอะไรอยู่นะครับเอาแจกอีกหนึ่งคนฮะ
นะฮะ อีกดูอ้อมเอาไม่ทันเลยครับเวลาเราหมดลงแล้วนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ
ไม่โอ้โห ปิดรายการซะแล้วนะฮะ
ง่ายๆแบบนี้นะครับโทรมาร่วมสนุกกับเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับรายการสดวันนี้พี่ต๋องชวนชื่นแล้วก็พี่หยองลูกหลีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
ทำไมนะ